สุดๆไปเลยข้าวผัดแหนมฝีมือป้าแนน กินเหมือนกันค่ะข้าวผัดแหนม แต่ของย่ามีน้ำพริกหมูกระจกบายวีวีด้วย
ไส้กรอกยังร้อนอยู่
ท่านผู้ชมค่ะแซ่บ ทานกับผัก เข้ากันกับผักกาดแก้ว แต่เรามีผัก จากมิวเมาเทน อร่อยมาก ใส่มะม่วงด้วยค่ะ มีมะม่วงมีหอมแดง มีพริก เข้ากัน ท่านผู้ชมค่ะ ล้ำเลิศ อร่อยมาก ดีงาม หาผัก มันต้องห่อนะ ห่อแล้วมันจะเข้ากันอ่ะ
มื้อเย็นเป็นยำปลาทู
แหนมผัดไข่ โรยด้วยน้ำพริกหมูกระจก แนะนำนะคะท่านผู้ชม หมูกระจกบายวีวีอันเนี้ยเขารีดน้ำมันออกเพราะฉะนั้นมันจะ กรอบเยอะ เพราะฉะนั้น ใครฟันไม่ดีไม่แนะนำนะคะ ต้องคนฟันดีแล้วก็ดูแลสุขภาพเพราะตัวนี้น้ำมันมันไม่มีเขารีดน้ำมันออก กินกับผักสดได้ด้วย อร่อยค่ะโรยลงไปว่า อยากลอง กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ อร่อยดีค่ะตัวเองกินได้กันดี ค่ะท่านผู้ชมอร่อยลองแล้วเมื่อกี้นี้ก่อนจะถ่ายคลิป เนี่ย กินกับมาม่า ฟินอะ สองแบบนะคะ เอาไปห่อผักแบบนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อร่อย ลองแล้วเมื่อกี้นี้
กินสลัดผักก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามด้วย พิซซ่านะคะ พิซซ่าเจ้านี้เป็นเจ้าประจำที่เราสั่ง จองคิวเลยค่ะก็จะได้กินเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น ทัฟเฟิล อันนี้เป็นฮังบีฮังกรี อร่อยหมดท่านผู้ชม
มื้อเที่ยงของเรามีสลัดผัก mix mountain แล้วก็พิซซ่านะคะ วันนี้เราเป็นฝรั่ง